สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่าน นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สูตรหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ คลิปนี้มีทีเด็ดมาฝากอีกแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวเลขที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ในงวดที่ สิบหก เมษายนนะครับ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ว่า มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจที่ว่า น่าจะไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ โดยเฉพาะเลขเด่นนะครับ ผมจะมีมาสอนอยู่สองสูตรนะครับ ยี่สิบ งวดไม่เคยผิดเลยนะครับ ทั้งสองสูตรเลยนะครับ อยากให้พิจารณานะครับ แล้วก็ไปเสี่ยงโชคนะครับ ให้ติดไว้นะครับ โอกาสถูกมีสูงมาก นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูเลขสรุปก่อน วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เลขสรุปที่เราฟันธงให้จะเป็นเลขตัวนี้ อันนี้เป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราดูคลิปจบนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ว่าตัดยังไงถึงจะเหลือตัวเลขไม่เกินสี่ชุดในแต่ละงวดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันหลายตัวไปก็คงไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไป นะครับผม ส่วนท่านใดที่คิดไม่ค่อยเป็นหรือว่าอาจจะสงสัยไม่เข้าใจการคำนวณนะครับ เราสามารถทักทายมาปรึกษากันได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักทายมาปรึกษาได้ว่า ตรงไหนคิดยังไงนะครับ จุดที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือจะโทรก็ได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม มาดูเลขเด่น นะครับ จะมีสองสูตรนะครับ ผมจะคลิกวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ งวดที่เพิ่งออกไปคือ ศูนย์ห้า นั่นเอง ก็จะไปออกงวดหน้าคือวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สูตรที่หนึ่งคือเด่นที่หนึ่ง สูตรที่สองเด่นที่สองนะครับ เรามาดูวิธีคิดว่าคิดกันยังไง เรามาดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งจุดแรกไปดูที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง นะครับ จุดที่สองหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล จำจุดที่ผมมาร์กเอาไว้แล้วก็ ไปนั่งทำเองที่บ้านดูนะครับ ยี่สิบ งวดไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า และก็สำคัญนะครับ เวลาจดตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายหนึ่ง สองห้ามสลับกันนะครับ เอาตามที่เขาตักเข้าตัวมานะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายไปดูหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนะครับ นะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้สี่จุดนะครับ สูตรที่สองก็สี่จุดเช่นกัน หลักแสนนะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบสองตัวล่าง สองครั้ง อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งก็หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเป็นสองก็สอง สอง ถ้าเป็นสามก็สาม สาม สองครั้งนะครับ เป็นศูนย์แบบนี้ไม่มีค่าไม่เป็นไรนะครับ เวลาไปทำเองนะครับ ทีนี้เลขรหัสที่เราต้องตั้งประจำทุกหลักนะครับ ทุกสูตรนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสองนะครับ สูตรหนึ่งจะตั้งเลขตัวนี้ ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ สอง สาม แล้วก็แปด ต้องตั้งทุกงวดนะครับเป็นรหัสคงที่นะครับสูตรที่สองนะครับหนึ่ง สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า หก นะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับรหัสไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีคิดแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไปดูวิธีคำนวณนะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ไม่มีตัวทดนะครับได้สี่นะครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่า แบบนี้ เราก็นำผลลัพธ์ที่ได้ที่เราคำนวณนะครับไปบวกรหัสคงที่ตัวนี้ สี่บวกศูนย์จะได้สี่ สี่บวกสองจะได้หก สี่บวกสามจะได้เจ็ด สี่บวกแปดได้สิบสองก็คือสอง นี่คือเลขเด่นสูตรที่หนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับยี่สิบงวดไม่เคยผิดนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกสามได้สี่ หนึ่งบวกห้าได้หก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ยี่สิบงวดไม่เคยผิดเหมือนกัน ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับ ให้ติดเลข พวกนี้ไว้นะครับโอกาสถูกรางวัลมีสูงมากนะครับเพราะว่ายี่สิบงวดไม่เคยผิดเลยนะครับที่สำคัญนะครับ สูตรสองสูตรนี้คิดได้ตัวเดียวกัน นะครับอาจจะออกได้ตัวหนึ่ง หรืออาจจะมาทั้งคู่ก็เป็นได้ นี่คือเลขเด่นนะครับฝากไว้พิจารณานะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับผมสองสูตรนะครับยี่สิบงวดไม่เคยผิด บางคนอยากจะรู้ว่าแล้วจับคู่กันยังไงนะครับศูนย์ห้าถูกได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจับคู่กันแบบไหนนะครับผมจะทำจากหนึ่งมีนานะครับที่ออกเจ็ดสามนะครับ แล้วก็จะไปออกงวดหน้าด้วยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ หนามยอกเอาหนามบ่งนะครับความหมายนะครับถ้าใครดูประจำคงพอจำได้นะครับหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ออกเจ็ดสามแบบนี้นะครับหลักสิบเป็นเลขเจ็ด เรานำเลขเจ็ดมาตั้งแบบนี้ หลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับเราก็ตั้งเลขสามแบบนี้ นี่แหละเราเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ ตัวนี้ไม่สำคัญนะครับเพราะเรารู้แล้วว่าเอามาจากตรงนี้ แต่จุดที่เราต้องจำก็คือจุดนี้นะครับ หลักสิบให้จำที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบสองตัวล่าง ทุกงวดนะครับต้องจำจุดนี้นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับไปดูหลักสิบสองตัวล่างแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า จำแค่สองจุดนี้นะครับก็ทำได้เลยนะครับ แบบนี้ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าแล้วก็บวกลงมานะครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ มีทั้งหมดหกตัวนะครับได้แปด ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองแล้วก็ได้สามแบบนี้ เวลาจับคู่กันนะครับหกตัวกับหกตัวเนี่ยมันจะได้สามสิบหกคู่ นะครับสามสิบหกคู่เราต้องมีตัวตัดนะครับเพราะว่าเราไปเลือกสลากกิน ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่คือจุดที่เราต้องหาตัวตัดมาใส่ นะครับ ตัวตัดนะครับฝั่งหลักสิบนะครับเราไปดูที่ตรงนี้ ไปดูที่เลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยนะครับวิธีตัดนะครับ นำไปบวกกับเลขศูนย์ นำไปบวกกับเลขศูนย์นะครับแปดบวกศูนย์ได้แปดนำมาวางตัวนี้ นะครับผม ส่วนหลักหน่วยนะครับให้ไปดูที่หลักหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำให้ดีนะครับจุดนี้ต้องจำให้ได้นะครับเป็นตัวตัดนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ ให้ไปบวกกับเลขเก้า หนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์ แบบนี้ อย่าลืมนะครับจำให้ได้นะครับนี่คือตัวตัดนะครับเพราะว่าตรงนี้เรารู้แล้วนะครับว่าคิดกันยังไงนะครับ เวลาบวกกันก็บวกแบบนี้ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า เพิ่มสามแต้มได้ ได้แปดเพิ่มสามแต้มได้หนึ่งให้เพิ่มสามแต้มไปสามตัวนะครับหลักหน่วยก็เหมือนกันศูนย์บวกสามได้สาม เพิ่มสามได้หกเพิ่มสามได้เก้า ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรานำตัวตัดตัวนี้นะครับไปตัดตัวนี้ออกเอาตัวที่เหมือนกันออกมานะครับหลักสิบตัวที่เหมือนกันคือเลข ไม่มีหรือเปล่าครับมีครับมีเลขหนึ่งตัวหนึ่ง ห้ากับแปดไม่มีนะครับ ฟันธงไปที่หลักสิบ หลักหน่วยเหมือนกันไหมครับ มันต้องมีเหมือนกันนะครับอย่างน้อยต้องหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มากสุดไม่เกินสองตัวนะครับเลขสาม แล้วก็เลขเก้า นี่คือมากสุดนะครับสามกับเก้า นะครับบางงวดก็จะเหลือตัวเดียวแบบนี้ นะครับมากสุดคือสามกับเก้าคือสองตัวนะครับเวลาจับคู่ก็หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้าแค่นั้นเอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เห็นไหมครับจากทั้งหมดหกตัวนะครับจับคู่ได้สามสิบหกคู่นะครับพอเรารู้จุดนี้นะครับมาบวกกับรหัสตัวนี้ จุดนี้บวกรหัสตัวนี้มาใส่มาใส่เป็นตัวตัดก็จะเหลือแค่สองชุดอันนี้คือ น้อยนะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับออกสิบหกมีนานะครับงวดนั้นออกมาหนึ่งเก้า เห็นไหมครับ แบบนี้เราตัดถูกนะครับหนึ่งเก้า ตัวที่ถูก เราสามารถไปขึ้นเงินได้นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับเสี่ยงโชคนะครับผม งวดต่อไปเวลาจะทำอีก คำว่าหนามยอกเอาหนามบ่งก็คือออกหนึ่งเก้าใช่ไหมล่ะหนึ่งหลักสิบเราก็ตั้ง เก้าหลักหน่วยเราก็ตั้ง แบบนี้ ทุกคนตั้งได้หมดนะครับเพราะเอาเลขที่ออกมาตั้งนั่นเอง แต่จุดที่ต้องจำนะครับจำให้ได้นะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบ สองตัวล่างนี่คือฝั่งหลักสิบ ฝั่งหลักหน่วยนะครับหลักสิบ สองตัวล่างกับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง แค่สองจุดเท่านั้นเองนะครับจำง่ายๆสี่บวกหนึ่งจะได้ห้า หนึ่งบวกสองจะได้สาม หนึ่งบวกหนึ่งเอ่อห้าบวกหนึ่งได้หก หกเป็นเจ็ดนะครับเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนะครับมีทั้งหมดอยู่ หกตัวนะครับเดี๋ยวจะทำงวดหน้าให้ดูนะครับว่าฟันธงตัวไหนบ้างนะครับสามบวกเก้าได้สิบสอง สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ด แน่นอนนะครับหกตัวไม่มีใครไปเสี่ยงได้นะครับลอตเตอรี่นะครับไปหาตัวเลขไม่ได้ทุกตัวแน่ๆนะครับ ตัวตัดนะครับนำมาใส่ตรงนี้ หวังว่าคงพอจำได้นะครับหลักสิบจุดแรกต้องไปดูที่หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง นำมาบวกกับเลขเจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้านำมาวางตรงนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยนะครับ นำมาบวกกับเลขศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก ตัวนี้แหละครับเคล็ดลับสำคัญนะครับ สำคัญมากนะครับจุดนี้เราบอกแล้วนะครับจุดนี้เราบอกแล้วนะครับ เวลาบวกเลขก็เก้าบวกหนึ่ง ได้ศูนย์เพิ่มสามแล้วก็เพิ่มสามไปแค่สามตัวนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าเพิ่มสามได้แปดเพิ่มสามได้หนึ่งแบบนี้ เราก็ฟันธงได้เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมา หลักสิบเป็นเลขศูนย์แล้วก็เป็นเลขหก นะครับศูนย์กับหกนะครับนี่คือมากสุดนะครับหลักสิบ ตัดออกแล้วนะครับหลักหน่วยนะครับเลขห้า แล้วก็เลข แปดมีไหมครับ หนึ่งก็ไม่มีนะครับ ก็คือได้เลขห้าตัวเดียว นะครับแบบนี้เราจับคู่ง่ายนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หกแค่นั้นเอง นะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หกแบบนี้ ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับสองชุดแค่นั้นเองนะครับสิบหกมีนานะครับออกวันที่หนึ่งเมษายนนะครับออกศูนย์ ห้าเห็นไหมครับ สูตรนี้ใครก็คิดได้นะครับผม ออกศูนย์ ออกห้า ก็คือตัวนี้ นะครับ จุดที่เราต้องจำนะครับ คือจุดนี้นะครับจุดนี้ จุดตัวตัดก็สำคัญนะครับจุดนี้จุดแรก จุดนี้จุดแรก แต่จุดนี้นะครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสงสัยว่าคิดกันยังไงทำกันแบบไหนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดแล้วก็ทำเองได้ และก็ถูกได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะครับ ถูกได้จริงนะครับ ถูกบ่อยๆนะครับ แต่ไม่ใช่ถูกทุกงวดนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ถูกบ่อยๆ ไม่ใช่ถูกทุกงวดนะครับ ไม่มีไม่มีใครที่ไหนทำได้ถูกทุกงวดนะครับ เราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ อีกจุดหนึ่งเรารู้แล้วนะครับ สำคัญมากนะครับ เป็นตัวที่เด็ดนะครับ ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับ ทักมาสอบถามได้ ทักมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ทักมานะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ นะครับ ทุกจุดรู้มาแล้วนะครับ จุดนี้สำคัญที่สุด เดี๋ยวผมส่งให้ว่าคิดกันยังไงนะครับ จุดที่เหลือนะครับ ตัวเลขก็จะเหลือประมาณ สี่ ชุดอย่างมาก แล้วบางงวดจะเหลือแค่นี้ บางงวดจะเหลือแค่ชุดเดียวก็มี นะครับผม ทักมาสอบถามได้นะครับ เราไปดูงวดหน้ากัน งวดหน้าคือวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เราก็คิดงวด ที่ออกไปคือ ศูนย์ห้า นะครับ หนามยอกหนามบ่ง ศูนย์ห้า ออกเลขศูนย์หลักสิบ แล้วก็ตั้งศูนย์ นะครับ ตั้งห้า อนาคตไม่มีใครมองเห็นนะครับ แต่ที่เราทำเนี่ยเป็นปัจจุบันนะครับ เราทำล่วงหน้านะครับ ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ แต่ถามว่ามั่นใจไหม มั่นใจนะครับ มั่นใจว่าน่าจะออกได้นะครับ เพราะว่าเราใช้จุดเดิมตลอด เห็นไหมครับ จุดนี้ นี่คือจุดที่เราต้องจำนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ไปดูหลักสิบสองตัวล่าง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า เราใช้จุดเดิมตลอดนะตลอดนะครับ ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับ ตัวเลขทุกตัวมาจากกองสลากเขาตักเข้าตัวมาทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้สมมุติขึ้นมานะครับ สองบวกศูนย์ได้สอง ศูนย์บวกสามได้สาม สองบวกศูนย์ได้สอง สองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก แล้วก็เป็นเจ็ด นี่คืองวดหน้าหลักสิบ สามบวกห้าได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นี่คือหลักหน่วย งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ไปเสี่ยง โชคซื้อลอตเตอรี่ให้ติดไว้นะครับ หลักสิบจะเป็นตัวนี้ หลักหน่วยจะเป็นตัวนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราจะตัดตัวเลข เอาเลขมาใส่ตัวนี้ เลขจะเหลือแค่สองตัวหรืออาจจะเป็นตัวเดียวนะครับ สูตรหลักสิบนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ นะครับ เราต้องใช้จุดนี้จุดแรกนะครับ แล้วไปบวกกับจุดไหนล่ะ ถึงจะได้ตัวเลขมาใส่ตรงนี้ นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้จุดนี้จุดแรก แล้วไปบวกตัวไหน เอามาใส่ตรงนี้ เลขก็จะเหลือแค่สองตัวหรือว่าอาจจะเป็นตัวเดียว นะครับผม อยากถูกลอตเตอรี่นะครับให้ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับส่งให้ทุกคนนะครับถ้าใครชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ นะครับส่งให้ทุกคนนะครับเราต้องส่งให้ไปคิดเองนะครับเราไม่สามารถเปิดเผยตรงนี้ได้ นะครับเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างนะครับ เปิดเผยไม่ได้ นะครับผม เราทักมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับเรายินดีส่งให้ทุกคนนะครับไปคิดเองนะครับทุกจุดเราบอกหมดแล้วนะครับเหลือแค่จุดนี้จุดเดียว มีวิธีคิดนะครับไม่ใช่ว่าอุปโลกยกเมฆขึ้นมานะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า เลขพวกนี้จะออกได้หรือไม่นะครับถึงช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะฟันธงให้นะครับ จะฟันธงหลักสิบให้ นะครับหลักสิบมันมีทั้งหมดหกตัวนะครับเดี๋ยวจะฟันธงให้นะครับตัวที่น่าจะออกที่สุดก็คือตัวนี้ สอง สี่ และก็หก นะครับผมสอง สี่ หกเป็นตัวที่น่าจะออกที่สุดนะครับแล้วเวลาจับคู่กับหลักหน่วยก็จะได้ประมาณนี้ สอง สี่ หกนะครับได้ประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเรารู้จุดนี้ รู้จุดนี้ก็เลขก็จะเหลือไม่เกินสี่ชุดภายในนี้แหละครับไม่มีที่อื่นนะครับภายในนี้ นะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่า งวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเลขชุดนี้จะออกตรงเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับผม ฝากไว้ให้พิจารณานะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกับสูตรเด็ดๆแล้วก็เลขสรุปแม่นๆนะครับทุกงวดนะครับ สงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ท่านและครอบครัวเที่ยวให้สนุกกับครอบครัวนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเว้นระยะห่างนะครับดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับ งวดหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ